ว่ากันที่จริงนะควรจะเอาข่าวสงครามนำ
ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพ สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
การเมืองมันร้อนฉ่า มันกระเพื่อมถึงขนาดตัดสินใจเช้าวันนี้งั้นพลิกเอาข่าวการเมืองขึ้นมานำข่าวสงคราม
เออ ใช่ค่ะ เลยงงมากเลยเสาร์อาทิตย์ทำไมการเมืองมันมาแรงขนาดนี้ถามกันทุกวงเลย
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
กระแสมันมาหรือใครอยากให้เป็นเนี่ย งงมาก
ทั้งสองอย่าง
<laughs> ทั้งสองอย่างเลยเหรอ อืม
ทั้งการเมืองมันก็มีปัญหาการเมืองมันก็ป่วยจริงๆด้วยป่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ อาการหนัก
ขั้นโคม่า
อืม
ป่วยขั้นโคม่าการเมืองมันก็ป่วยจริงๆและขั้นโคม่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกัน คนบางกลุ่มก็อยากจะให้มันเปลี่ยนอยากให้มันเป็นอยากเห็นอะไรมาประการด้วยมันสองแรงบวก
เออ ก็เลยงงสับสนเลยไม่รู้จะเชื่ออันไหนยังไงอืม
เอางี้เอางี้เอางี้
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์ในการเมืองมันกระเพื่อม
ค่ะ
ไอ้คำว่ากระเพื่อมเนี่ยเราไม่เห็นหรอก ไอ้คำว่ากระเพื่อมเนี่ย playmaker ระดับบนบน
เขาทำงานหนัก
ระดับ mastermind เนี่ย
เขาทำงานหนัก
เอ่อเขาเอาหัวชนกันทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเอาหัวชนกันหนักมาก
เมื่อวานรอบเช้าเห็นว่าก็มีการคุยกันชนหัวกันอีกรอบนะ วันอาทิตย์อ่ะ อืม
จำได้ใช่ไหมครับ คุณทักษิณเคยไปประกาศบนเวทีของ The Nation
ค่ะ
คุณทักษิณบอกว่า สมการทางการเมืองหลังจากนี้ อาจเกิดขึ้นได้ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
สมการ สมการที่หนึ่ง
ค่ะ
นายกอิง รอดคดีคลิปอังเคิล กลับมาทำหน้าที่ต่อ
ค่ะ
สมการที่สอง นายกอิงไม่รอดถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยตกเก้าอี้
ค่ะ แล้วไงต่อ
ก็ ก็ให้รักษาการนายกก็คือภูมิธรรมเวชยชัย
รักษาการไปเรื่อยๆเหรอ
ยุบสภา
อืม
รักษาการไปเรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้ อืม
ยุบสภา
ค่ะ
ช่วงยุบสภารักษาการอย่างไรก็รักษาการอยู่อย่างนั้นต่อไปจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่
ใช่ค่ะ
สมการที่สามคุณทักษิณพูดในวันนั้นบอกว่า
อืม
นายกอิงถูกสอยตกเก้าอี้ ไม่ยุบสภา แต่จะพลิกเอา ชัยเกษม ลิ่มศิริขึ้นมาเป็นนายกแทนนายกอิง
อ๋อ แคนดิเดตระดับสามไง อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
มันก็เป็นไปได้ในสามสมการนี้
อืม ออกได้ทั้งสามหน้า
แต่ด้วยความเคารพนะคุณทักษิณพูดสามสมการนี้ในจังหวะก่อนที่จะเกิดวิกฤตชายแดน
ค่ะ
จากวิกฤตชายแดนมันบานปลายกลายเป็นวิกฤตศรัทธากลายเป็นวิกฤตผู้นำ
แล้วกระทบที่แกนนำรัฐบาลเต็มๆพรรคเพื่อไทย
ขณะนี้ ต้องบอกว่าวิกฤตความเชื่อมั่นวิกฤตศรัทธาของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มันมันมาถึงจุดที่ทำให้ Playmaker Mastermind ผู้หลักผู้ใหญ่ในแผ่นดิน หลายคนก็เริ่มตั้งวงสนทนาปรารภกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ มันเดินต่อยากอ่ะ อืม
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะเดินต่อไหวไหมเนี่ย
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่วิกฤตความเชื่อมั่นวิกฤตศรัทธามันถึงจุดขีดสุดพูดอะไรก็ไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
พูดอะไรก็ไม่ฟัง
ใช่ค่ะ แถมมีข้อมูลมาแย้งอีกหาข้อมูลมา เยอะแยะ
พูดอะไรก็ถูกสวน
ค่ะ
พูดอะไรจะทำอะไรก็ถูกตั้งข้อสงสัยระแวง question mark ได้ตลอดเวลาทุกเรื่อง
อืม อันเนี้ยเป็นวิกฤตที่น่ากังวลที่สุดเลยนะ
เมื่อการเมืองมันมาถึงช็อตที่รัฐบาล เกิดวิกฤตถึงขีดสุดขนาดนี้
อืม
คำถามก็คือแล้วจะไปต่อไหวไหม
ค่ะ
คำว่าไปต่อไหวไหม
อืม
ไปต่อไหวไหมมันก็เริ่มพูดกันเยอะพอสมควร
ค่ะว่าจะไปต่อไหวไหมยังไง
อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าจะลากถ้าจะไปต่อ
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าจะลากถ้าจะไปต่อ
อ่ะ อยากจะไปต่อนะ
ถ้าอยากจะอยู่
หมายถึงรัฐบาลอยากจะอยู่แบบภาวะอย่างเงี้ย
ถ้าอยากจะอยู่ สมมุติว่า อยู่ได้ จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ได้แต่ อยู่แล้วบริหารได้ไหม
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนกังวลแล้วมันมีสัญญาณ
อยู่แล้วปกครองได้ไหม ด้วยความเคารพทีมมอนิเตอร์ของพรรคเพื่อไทยทีมมอนิเตอร์ของรัฐบาลโปรดเข้าใจ
เออ
เราสองคนโปรดเข้าใจเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับเราโดยโดยโดยความเป็นมืออาชีพของวิชาชีพสื่อเราว่ากันไปตามเนื้อหาสาระว่ากันไปตามข่าว
ค่ะ
Playmaker Mastermind พระผู้ใหญ่ในสังคม ในโครงสร้างอำนาจของสังคมไทยสังคมแบบไทยๆโครงสร้างอำนาจแบบไทยๆเขาก็ตั้งวงคุยกันอยู่เยอะ
อืม
คุยกันว่าเอานะ ถ้าจะลากถ้าอยากจะอยู่อย่างนี้
ค่ะ
อ่ะสมมุติว่าอยู่ได้
อืม
แต่อยู่ได้แล้วบริหารได้ไหมปกครองได้ไหม
ค่ะ
ถ้าฉะนั้นทางออกเพื่อให้ประเทศมันไปต่อได้จริงๆมันคืออะไร
อืม อืม
ก็พูดกันอยู่เยอะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ทราบสิครับ
อืม ค่ะ
อ่ะ พักประเด็นนี้ไว้ก่อนนะ
อืม
ถ้าจะอยู่ ก็อาจจะอยู่ได้
อืม
แต่ จะปกครองได้ไหมจะบริหารได้ไหมในสถานการณ์ที่วิกฤตความเชื่อมั่นมันทะลุประหลอดอ่ะค้างไว้เป็นประเด็นนะ
อันนี้เป็นโจทย์ยากนะ
ทางออกคืออะไรผมก็ไม่รู้แต่
ค่ะ เราก็รอรุ้นอยู่เหมือนกัน
สิ่งที่เราจับอากัปกิริยาเราจับความเคลื่อนไหววงในในเราจับได้อย่างนี้โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาคุยกันหนักมาก
กระแส ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ผมอยากจะ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปดูปฏิทินการเมืองในเดือนสิงหาสักนิดไหมครับ
อาจจะต่อเนื่องกันยา อ่ะมาดูสิงหาก่อนแล้วกัน
อ่ะไปดูกันสักนิดนะฮะ
ไฮไลท์หลักๆเนี่ยอยากให้ดูสิงหา
อ่ะไปดูกันสักนิดนะฮะ วันนี้คือวันที่
สี่ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด Today ค่ะ
ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าวันที่สี่สิงหาคือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้นตาย
ค่ะ
นายกอิงจะต้องยื่นคำชี้แจงคดีคลิปอังเคิล
ใช่ค่ะ ให้แค่วันที่สี่นะ ขอไปมากกว่านี้แต่ให้ขีดเส้นคือสี่สิงหาวันนี้แหละ
ถ้าใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะ
ค่ะ
วันที่สี่คือเส้นตาย
ยื่นคำชี้แจง
นายกอิงจะต้องไปยื่นคำให้การในคดี
คลิปเสียง Uncle
คลิปอังเคิล ถ้าวันนี้ไม่ยื่นคำชี้แจงหรือศัพท์บ้านๆก็คือคุณไม่ยื่นคำให้การต่อสู้คดีแสดงว่าคุณสละสิทธิ์ในการยื่นคำให้การต่อสู้คดี
ไม่ใช่สิทธิ์ อืม สละสิทธิ์ ใช่ค่ะ
ศาลเขาก็จะนำไปสู่การพิจารณา
พิจารณาจากข้อมูล ค่ะ
แต่ผมก็เชื่อว่า
ยื่นแหละ
อย่างไรก็ต้องยื่น
ต้องยื่น ต้องยื่น เตรียมมาแล้วนี่
แต่คราวนี้โอเค บนกระดาน บนจอเห็นใช่ไหมครับสี่สิงหานายกอิงยื่นคำชี้แจงคดีคลิปอังเคิล
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองสิงหา
เป็นวันสำคัญ
ศาลอาญาตัดสินคดีทักษิณหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกสิงหา
ข่าวว่า
ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสิน คดีคลิปอังเคิล
ก็เนี่ยแหละ นายกอิงเนี่ยแหละ
และขยับไปอีกวันหนึ่งก็คือเก้ากันยา
ว่าจะยังไง ค่ะ อีกหนึ่งคดีของคุณทักษิณค่ะ ถ้าจำกันได้ชั้น
ศาลฎีกา
สิบสี่
แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะตัดสินคดีทักษิณชั้นสิบสี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียงกันไปเลยนะฮะจากสี่ไปยี่สิบสอง ยี่สิบสองไปยี่สิบหก ยี่สิบหกไปเก้า
ค่ะ แต่เราวงล้อมไว้ สี่ถึงยี่สิบหก แปลว่าอะไรคะ
สรุปก็คือสองคดีคุณพ่อและหนึ่งคดีคุณลูก
ค่ะ
ย้ำนะครับ ถ้าตระกูลชิน สะเทือน พรรคเพื่อไทยก็เส รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็อยู่ยาก
ค่ะ
ว่ากันตามนี้นะ แต่คราวนี้ เขาพูดกันว่า หลังจากวันที่สี่สิงหาอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่แล้ว
จากสี่ถึงยี่สิบหกสิงหาวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ชะตา
คลิปอังเคิลนายกอิง
นายกอิงในคดีคลิปอังเคิล
ค่ะ
สี่ถึงยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นห้วงเวลาที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช้คำนี้เลย
ใช้คำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่คุณทักษิณจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไร
ค่ะ
มันอยู่ที่คุณเขาพูดกันว่าห้วงเวลานี้หนีไม่พ้นคุณทักษิณจะต้องมีการตัดสินใจทางการเมืองครั้งใหญ่ๆครั้งสำคัญครั้งใหญ่ๆที่มีนัยยะกระทบต่อครอบครัวคุณทักษิณเอง
ครั้งสำคัญ ค่ะ และมีผลต่อทิศทางทางการเมือง
แล้วก็อนาคตของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทิศทางของประเทศด้วย
การเมืองหลังจากนี้ด้วย ใช่ค่ะ
นะครับว่ากันดังนั้น
ค่ะ
จับตามอง
อืม
ผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้
อืม
มากกว่านี้ไปว่ากันรอบจอแตก สิบเอ็ดโมงก็แล้วกันนะ
อ่ะ เดี๋ยวไปเติมเต็มตรงนั้นให้
นะเอากันแค่นี้ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
พอนะครับ พอนะครับขึ้นแมวสาว
ได้ค่ะ เดี๋ยวเก็บข้อมูลไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ เรา เราสังหรณ์ใจอยู่แล้วล่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นต้นมา มันมีความเคลื่อนไหวในกลุ่มพลังผู้ใหญ่เยอะมากเลย
ค่ะ
แต่ย้ำนะ สิ่งที่ผมดีใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมดีใจตรงที่เมื่อมอนิเตอร์เมื่อมอนิเตอร์เมื่อส่องเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า ทุก mastermind ทุก playmaker ในในกระดานอำนาจของสังคมไทย ยอมรับความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ผ่าทางตันประเทศ ผลักให้ประเทศมันไปต่อด้วยการปฏิวัติรัฐประหารมันไม่ได้แล้ว
ไม่เอา มันทำให้ประเทศถอยหลังค่ะ
เขารู้ตัวเขารู้ตัว
อืมทำให้ประเทศถอยหลัง
รัฐประหารครั้งที่แล้ว ประเทศไทยเสียเวลาไปต้อง แปดเก้า ปี
ค่ะ เรามีบทเรียนไง
มีบทเรียน
ใช่ค่ะ ถ้าไปซ้ำรอยแบบนั้นเราจะถอยหลังประเทศไทยไปอีกนะ
ใน ในบริบทนี้ผมดีใจอยู่อย่างเดียวที่ทุก
ค่ะ
playmaker ทุก mastermind เขายอมรับ
เขารับข้อเสนอนี้ว่ามันเป็นไปไม่ควร
เขายอมรับเขายอมรับเขายอมรับยอมรับว่าแก้ปัญหาด้วย
รัฐประหารไม่เอา
รัฐประหารไม่ได้
ไม่เอา
เมื่อไม่รัฐประหารจะทำอย่างไรล่ะ
นั่นแหละคือโจทย์ที่ต้องคิด
ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่าน อยู่ได้ แต่บริหารไม่ได้หรืออยู่ได้แต่ปกครองไม่ได้
ก็เป็นปัญหานะ
มันก็เป็นทางตันของประเทศแต่การจะผ่าทางตันโดยไม่ต้องรัฐประหารทำกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นโจทย์ แต่ผมก็ดีใจทุก mastermind เขายอมรับ
ไม่เอารัฐประหารนะพูดง่ายๆ
ไม่เอารัฐประหารเขารู้เขารู้
เพราะประเทศจะล้าหลัง อืม
เขารู้เสียเวลาไปตั้งเกือบสิบปี
ค่ะ
โอเคอ่ะ